สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะก็คือขึ้นเรื่องใหม่ ชื่อเรื่องว่าการสลับที่ของการบวก ทีนี้เรามาดูในกรอบเล็กๆด้านขวามือด้านบนนะคะลูก ห้าบวกหนึ่งและหนึ่งบวกห้า จากโจทย์ที่กำหนดให้นักเรียนวาดรูปแสดงจำนวนที่เป็นตัวตั้งและตัวบวก แล้วก็แปดบวกสี่และสี่บวกแปดเห็นไหมคะอ่ะ เลขมันเหมือนกัน เพียงแค่ว่ามันสลับ ตัวตั้งแล้วก็ตัวบวก ผลบวกได้เท่ากันหรือไม่อ่ะเรามาดูเลยฝั่งนี้ก่อน แปด เห็นไหมคะ แอปเปิลมีทั้งหมด แปด ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บวกด้วยฝั่งนี้มีกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกก็คือเอามารวมกัน แปดบวกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ แปด ไว้ในใจแล้วเอาสี่ขึ้นมา แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่ากับ สิบสอง นะ ทีนี้ก็มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แอปเปิลทั้งหมดกี่ผลเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่บวกแปด ถ้าเราสังเกตเห็นไหมคะว่าตัวเลขมันเหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าเขาสลับนะคะ เอาสี่ เมื่อกี้แปดเป็นตัวตั้ง สี่เป็นตัวบวก ส่วนฝั่งนี้ สี่เป็นตัวตั้ง แปดเป็นตัวบวก เวลาเราบวกก็เหมือนเดิมนะคะ สี่กับแปดอันไหนมากกว่ากัน ก็คือเลขแปด ให้เอาแปดไว้ในใจแล้วเอาสี่ขึ้นมา แปดแล้วนับต่อไปเลย เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เท่ากัน ทีนี้ ด้านล่างเลย สรุปได้ว่า แปดบวกสี่ มันก็จะเท่ากับ สี่บวกแปด นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสลับที่กันของการบวก ก็คือ ตัวเลขมันเหมือนกันนะคะ ไม่ ไม่ว่ามันจะสลับไปอยู่ตรงไหน มันก็จะมีคำตอบเท่ากันนะ การบวกจำนวนนับสองจำนวนเมื่อสลับที่ตัวตั้งและตัวบวก ผลบวกจะเท่าเดิมเสมอนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดู ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บวกห้าได้เท่าไหร่ หก ไว้ในใจเอาห้าขึ้นมา หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทีนี้มาฝั่งนี้ อ่ะ เราสังเกตเห็นไหมคะ ห้าบวกหก เวลาคิดครูจะให้เอาตัวเลขที่มากกว่าไว้ในใจแล้วเอานิ้วที่น้อยกว่าขึ้นมา หก แล้วนับต่อไป หก แล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เหมือนกัน ดังนั้นก็คือสรุปได้ว่า หก บวกห้า มันก็จะเท่ากับ ห้า บวกหก นะคะ อ่ะทีนี้ลูกก็หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่เก้าสิบ อ่า เรื่องเดียวกันเลยกับเมื่อกี้ ก็คือเรื่องการสลับที่ของการบวก อ่ะ เรามาดูนะคะ วันนี้มีสองข้อใหญ่นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง มีทั้งหมดหกข้อเล็กนะคะ หกข้อย่อย ลูกให้ลูกเติมจำนวนให้สองฝั่งมันเท่ากัน เห็นไหมคะ ลูกดูเครื่องหมายเท่ากับไหม มันจะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ทุกข้อเลย หมายความว่าฝั่งนี้มันจะต้องเข้ากับฝั่งนี้ อันนี้ก็คือไม่ต้องหาคำตอบนะคะ แค่ให้เราสังเกตเห็นไหม มาดูข้อหนึ่งสักหนึ่งข้อ แปดบวกสองเท่ากับอะไรคะ สอง ตัวเลขไหนที่มันไม่มีก็คือเลขแปด เราก็เติมไป อันนี้ก็คือเรียกว่าการสลับที่ของการบวกนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้มีคำตอบเท่ากับจำนวนที่กำหนดให้ พร้อมเขียนแสดงการสลับที่ของการบวก อืม อันนี้ก็คือเขาก็จะมีทั้งหมดสี่ข้อย่อย ในดอกไม้นี้ก็คือคำตอบที่เขาต้องการ แล้วก็ให้เราคิดจำนวนขึ้นมานะคะ อะไรบวกกับอะไรได้สิบสอง แล้วก็อีกฝั่งมันจะต้องเป็นการสลับที่กันนะคะ อ่ะ อย่างเช่น หนึ่งข้อ เดี๋ยวคุณครูลองทำหนึ่งข้อ ข้อหนึ่ง สิบสอง สิบสอง เราจะเอาอะไรบวกกับอะไรได้บ้าง อ่ะ ครูจะเอา แปด อ่า แปดแล้วนับไปเท่าไหร่จึงจะได้สิบสอง แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือสี่ ทีนี้เครื่องหมายของเราก็คือเท่ากับ เราก็เอา แปดบวกสี่ใช่ไหมคะ เราก็เอามาสลับที่กัน เอามาเป็น สี่ บวกกับ แปด หรือ อ่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่าการสลับที่ของการบวก หรือลูกจะไม่ใช้จำนวนนี้ก็ได้ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ สิบสอง ลูกก็คิดเอาเองก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือต้องได้ สิบห้า ข้อที่สามต้องได้ สิบสี่ แล้วข้อที่สี่ก็ต้องได้ สิบเจ็ด นะคะ สำหรับงานของเราวันนี้นะคะ หน้าเดียวก็คือหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ